สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ขวัญฟ้าพาโชคสิมาตามแนวทาง
ต้องเฮ็ดให้กินแล้วจนจนเคยยอมรับได้หมดแล้วไป
ปู่สำนักสงฆ์เนาะครับ โค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่
จนว่าที่แรกก็จะ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สร้างสร้าง ว่าแบบพอเตะบาด
เนาะครับเนาะ พี่น้องเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขวัญฟ้า
มันเป็นว่าวัดมันเป็นวัดว่าวัด วัดที่ดอกหัวก็ดอกมันเลย
พาโชคด้วยครับเด้อ
มันเลยบานทุกวันนี้
ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ
จนเคยยอมรับได้หรอกไปเป็นนักมาบ่ได้เกี่ยวกับที่วัด
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวทางของปู่เนาะครับ
บ่เคยขอน้ำแต่ถ้าสิมันออกแค่ไหนความนี้
โค้งสุดท้ายเนาะครับ ไปครับ
มันเป็นโควิดเลยแค่บ่ได้
ครับ กราบนมัสการครับปู
นมัสการครับ
อ่าเจริญพรสาธุ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ โค้งสุดท้ายครับไกลมือแล้วปู <laughs> มาตามให้อ่าท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ทั้งช่องละปู
ผมที่ถ่ายไปไปให้เนี่ยตัวเป้าเลยแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
พวกไม้มันก็แต่มันฝันมันก็แต่มันฝันตัวซื้อทุกอื่น
ครับ
ค่ะ
มันก็ก็จะฝันว่าไปลงในโลกเขาเจ้านี่แหละมันเคย
ห่วยที่วางสันเนาะ
ไปลงไปลงเฮ้ยไปลง
ค่ะ
เราไปเจอของเขาเจ้าแปดหนึ่งว่าอย่างว่า
ครับ
เอา
อืม
แล้วเรียกว่าเบาหัวมันละแปดหนึ่งกันเลย
โอ้ไฮโลมีแปดหนึ่งบ่ปู
จังว่าจังว่าเราได้เขาเจ้าว่าถือแล้วว่าฉันจะว่า
อ่า อ่าถึกแล้ว
แล้วเราว่าถือตัวแรกวันนั้นเดี๋ยวเขาเจ้าเป็นว่า
อ่า
ถือแปดหนึ่งว่าฉันมันต้องถืออยู่ขอ้งเด็กของว่า
โอ ครับ
ตัวไฮโล
ก็เลย
อืม
แปดหนึ่ง
บ่ให้ดอกตัวนั้นเอาตัวนี้ซะเอาเลขของไทยเอาเลขปาฏิหาริย์ซะ
อ่า เลขปฏิหารย์
อืม
ครับปู
เลขเป็นเลขฟ้าบาทนี่ล่ะ
อ่า
โอ้
โอ้
เมื่อนั้นจะไปบนบาทเมื่อนั้นก็เลยไปในศาลา
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเซตบาทนั่นล่ะตามปกติล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็บ่เฮ็ดแต่แต่เซตไปเซตก็คือคือเซตธรรมดาคือจังปูมันมาปัดบ่แล้วก็เป้งเป้งต้องหล่นแมวหล่นแมว
โอ้
อืม
อ่า
อืม
ถ้ากับทุกเที่ยมันก็บ่เคยพลาดเด้ล่ะเรื่องฟ้าบาท
ครับ
สันสันฟ้าบาทโลดนำใดมันก็ออกตัวนี้ล่ะ
อืม
อืม
เจ็ดศูนย์
เรื่องฟ้าบาทนี่เรื่องฟ้าบาทโลนนี่มันก็เคยออกเจ็ดศูนย์ทุกเที่ยมันออกเลยทีเดียวเลย
โอ้ เจ็ดศูนย์โอ้ครับเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
ก็อยากให้นี่ล่ะก็อยากให้ซื้อลองเบิ่งกับเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะส่วนตัวเน้นตัวเก้านี่ล่ะก็ตัวเพิ่มก็มีมีเจ็ดศูนย์ความเป็นเลขฟ้าบาท
ครับ อืม ครับ อ่า
พอมาอยู่นี่ฉันเลขฟ้าบาทตกขึ้นไปนี่แต่ว่ามันก็บ่มันก็บ่เคยผ่านเด้
ครับ
งวดนั้นก็ออกเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยเด้
อืม ครับปูเอาเหลือฟันที่ว่าเอ้ยยังครับแปดหนึ่งไหม
ไม่เดี๋ยวนั่งอยู่บ่
<laughs> ว่าปูมั่นใจตัวได้เอาตัวนั้นเลยเหรอครับผม
ชอบตัวเลยบ่
ค่ะ
เราก็มาก็ที่แล้วตอนมันกับกันมันก็เฉยๆเลยเด้ออยู่สิล่ะ
ครับ
ถ้าตอนทันฮอดเมื่อมาแล้วออกอีหลีนี่ล่ะ
อ่า
อืม
ว่านั่นคือกัน มันบอกกันแม่มูเนาะแม่มูหูจักว่าตะงวนเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
โอ้
ออกเก็ตศูนย์เลยดิ
ถ้าเลข เลขฝาบาทนี้เนาะ
เออในพระบาท
ครับ
ก็ไปบินบาทงวดนั้นงวดบอกแม่มูกันไปบินบาท
ครับ
แต่เรียนเนี่ย
ป่าบาดตก
พระบาทตรงทางของบ้านพอดี
อื ม
อันนี้ก็ก็อันนี้ไม่ได้ตกอยู่ในตกในศาลานี่ล่ะ
ต้องเป็นศาลาครับ อืม
แต่ฟันที่แรกก็ฟันนี่แหละก็ฟันเลยตัวนี้ละยังไม่ชอบก็ว่าจะบอกต้องต้องหมดแต่มือพุ่นละ ฟันตัวนี้แล้วยังไม่ชอบแล้วสิไปเป็นบาท
ครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่ชอบก็เลยลงไปก่อนไปเสียดบาทก็เดียวบนบาทแช่แน่นผ่านนั่นน่ะ
ครับ
ก็ยังมีผู้มาปัดฝาบาทลงหรือไม่แต่ว่าง่อยปูเราไว้
อืม <laughs>
เอา
เอาตัวนั้นละปูตัวนี้ละเน้นๆไปเลย
นี่นี่เนาะ
ครับนั่นแหละครับผม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว ครับปู
เน้นๆเลย
ค่ะ
โอ
เออ้ นี่ละควบควบมันเขาบอกเป็นความฝันดอกเป็นเลข
ปาฏิหาริย์เนาะค่ะปู่
ปาฏิหาริย์เลขผู้คนให้หาผู้ทับผู้ไหน
ครับ
มันเคยมีปาฏิหาริย์
ค่ะ
ไม่ออกงานนอกเบิ่งกับพิจารณาเบิ่งกันละ
ครับ โค้งสุดท้ายนี่ตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะ
เออเอาตัวเดียวเลย
ครับแต่ว่าที่ปูเห็นมาที่แรกนี่เห็นติดไว้น้ำบ่ครับผม
ติดไว้น้ำก็คือยังติดนี่ละคู่คู่ให้ว่าเน้นนี่ละคันคันซื้อไว้น้ำก็คือยังคู่เน้นนี่ละเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ละ
ครับ ครับ
อืม
อืม โค้งสุดท้ายนี่กานี่เนาะปูเนาะเลขฝาบาท
คือเรียกฝาบาท
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเน้นๆเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับปูย้ำให้แล้วครับโค้งสุดท้าย แต่ว่า เลขที่ปูให้มาหาหนึ่งเก้านี่ก็จะทิมเนาะปู
แม่นจะถิ่มก็ซื้อไว้แน่ลองเบิ่งแน่
ครับ
จัก ห้าบาทสิบบาทนั่นละ
อ่าก็ยังเน้นคือเก่าบ่ปูเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้านี่ครับ
แม่นก็ยังเน้นคือเก่าเก้าศูนย์กับ
อืม
หนึ่งเก้านี่ล่ะ
ครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แม่ ให้เม็ดเดียวละคนไทย
อ่า เม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เพราะว่าตาตาที่ผ่านมาก็บ่เคยพลาดนี่
ครับ
ครับ
ตาตาไม่สิเป็นจังไดเท่านั้นล่ะ
อืม ครับผมอืม
งานร่วมพิจารณาเบิ่งกันละก็ลองซื้อเบิ่ง
อืม
ครับ
ลงทุนเบิ่งประทามัน
อืม
โศกหมาน
ครับ
เอาปูกับบ่มีหยังหลายดอกก็สุดท้ายนี่ก็
เดี๋ยว
อ่ะ
คุณครูครับ
เที่ยวบ่ได้ดอกก็นอนหลับกันหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็ตามความความหมายนี่ก็ตามที่มาอยู่นี่ หลายปีแล้วนี่เจ็ดปีหกปีเจ็ดปีแปดปี
ครับ
คันโลน้ำใดเป็นจังนั้นเด้
อืม
อืม
คันโลน้ำใดนี่ออกปบหมด
เจ็ดศูนย์นี่พี่ปู
แม่น
โอ้ครับ
ก็สิบ่ตัวอื่นพอหน่อยบ่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์หมด
บศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์
แต่ เน้นให้บ่ได้ว่าบนว่าล่างนี่ล่ะแต่ว่าหันแล้วแต่ออกล่างหันได้ออกบนนี่ล่ะ
อืม อ่า ครับ กระติดไว้บนไว้ล่างกันเนาะปูเนาะตัวเดียว
แม่นที่ผมล่างก็บ่นั่นดอก
ครับ แต่ว่าสามตัวนี่ก็จะทิมหาหนึ่งเก้าเนี่ย โอ้มักหาหนึ่งเก้านี่ผมกับมักที่ปู เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ก็ก็ถือว่าหมู่ว่าน เกือบบ่ได้ เขาจะว่าให้นี่ก็เลยไปเอาว่าเอาให้แน่สองตัวนี่เก้าศูนย์กับหนึ่งเก้านี่ ก็ได้อยู่หน่อยหนึงเขาให้บ่หลาย
เอ้า เมื่อนั้นก็ว่าก็มันโมอยู่เด้ เรื่องตะเก้าเรื่องเก้าสองหลาย
ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าเก้าศูนย์ได้สอบเขาเจ้าสองพันถึงวันนึง ลงไปหมื่นเดียว
<laughs> ครับ
ละวันนี้ก็ วันนี้ก็จักเขาเจ้าสิจังไดแล้วนี่ก็เลยก็เจ้าก็เจ้าสิให้บ่บ่
อ่า อืม ได้อยู่หมู่ว่านนี่ครับผมเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง อืมก็มักนี่แหละครับมักหาหนึ่งเก้าเนี่ยครับปู ครับจังไหนติดไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ อ่าตัวเลขเมื่อกี้ก็แคปเอาครับพี่น้อง
ยังนี่
ค่ะ
เขียนให้ได้ให้ผู้เดียวบ่เขียนนำกันเด้
ค่ะ
อ่า
มีสิบคนก็ต้องสิบบินล่ะ
สิบคนต้องสิบ
เออต้องสิบบินจังไดก็มื้อน้ำเนี่ยคู่นี่ละเอาต้องเอาให้ผู้ละ
ครับ
มันจั่งหมานเนาะค่ะ
เออพูดเออผู้เจ้าก็พูดเนาะหรอกว่าก็
ครับ
ผู้เจ้าก็พากันเขียนเอานำกันแน่ก็จะได้เขียนเขียนเขียนคักเขียนแน่อะไรเนาะ อันบ่เขียนให้บ่ทุกคนว่าโอ้ยคนมาให้คอยดอกว่า
ค่ะ
อืม
เครียดเด้อบัดนี้อ๋อดอกว่าเอาไปมาก็หายไปให้เบิดทุกคน
ค่ะ
เอาก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาของผู้เจ้าเด้อบัดนี้ดอกว่าผู้ใดไปใส่ทงไว้ก็บ่ได้เท่าเงินกันดอกว่า
ค่ะ
ครับ ปูเน้นให้ตัวเดียวเท่านั้นครับเจ็ดศูนย์เด้อครับ บนล่างติดไว้นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับสามตัวที่ปูให้ไว้ยาถิ่มเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชมหาหนึ่งเก้าครับ ปูย่ำหางเดียวตัวเดียวสองตัวเก้าศูนย์หนึ่งเก้าครับปูว่าปูชอบสองคู่นี่ ครับหาหนึ่งหาเก้าถ้ามีทุนก็ติดไว้นะครับผมครับเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจกระจัดครับ ถ้าคัดให้ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดปูวาครับผมครับเอาครับ ให้ปูเพิ่นอวยพรให้เนาะครับท่านผู้ชม
อ้าวสุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อญาติโยมทุกทุกคนล่ะให้ร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแห้ง เรียกบัวให้ไปก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพิจารณาเบิ่งก่อนสิลงทุนก็เลย
ค่ะ
ก็ถือว่าเออซื้อไปซื้อ นั่นก็ได้เห็นขาดกันเจ้าของ กันได้ไปแล้วก็สันโชคสมานก็ถ้ากันทำบุญทำกุศลแน่เงินเทวดาเนาะ
ครับ
ได้มาง่ายเฮาก็ต้องทำบุญแน่มันก็ต้องติดต่อทุนไปทางหน้าเด้
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าสิได้มาแล้วก็ยัดกระทุงยัดกระทุงลงบ่ได้นี่พวกกระจอบ่ทนแล้ว
ครับ
ค่ะ
อาจุดท้ายนี่ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำรวยเงินทองสุขสุขล้นเด้อขอเจริญพร
สาธุครับ
ค่ะ สาธุค่ะ